มานั่งตรงนี้
ขอให้โชคดี
สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก ชาวกระดิกเป็นกินเป็นเที่ยว ในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้เรามาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เดี๋ยวก่อนจะมีการสวดมนต์จะพาไปเที่ยวดูบริเวณวัดกันก่อนนะครับ
วัดใหญ่ชัยมงคล ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีความเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา จึงเป็นธรรมดาที่จะพบเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาเดินยังวัดแห่งนี้ จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยา ด้านหลังยังมีตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้ที่นับถือศรัทธาเข้ามากราบไหว้ นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของวัดยังมีสวนที่สวยงามได้พักผ่อนอีกด้วย ใหญ่ชัยมงคล ถือเป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่ง สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น คือในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรืออีกพระนามหนึ่งคือ สมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวว่า เมื่อปีพุทธศักราช 1900 สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ขุดศพของเจ้าแก้ว ซึ่งที่วงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา แล้วปลงศพโดยโปรดให้สถาปนาเป็นพระอาราม นามว่าวัดป่าแก้ว ต่อมาคณะสงฆ์สำนักวัดป่าแก้ว บวชเรียนมาจากสำนักรัตนมหาเถระในประเทศศรีลังกา คณะสงฆ์นี้ได้เป็นที่เคารพเลื่อมใสแก่ชาวกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก ทำให้ ผู้คนต่างมาบวชเรียนในสำนักสงฆ์คณะวัดป่าแก้วจำนวนมากขึ้น สมเด็จพระเจ้าอู่ทองจึงทรงตั้งอธิบดีสงฆ์นิกายขึ้น เป็นสมเด็จพระวรรณรัตน์ มีตำแหน่งเป็นพระสังฆราช ฝ่ายฝาคู่กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ซึ่งเป็นสังฆราช ฝ่ายคันธุระ เรื่องราวสำคัญในประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้วมีอยู่ว่า อุโบสถของวัด เคยเป็นที่ตั้งของคณะ โดยคิดจะกำจัดขุนวรางสาธิราช กับท้าวศรีสุดาจันทร์มาประชุมเสี่ยงเทียนอธิษฐาน ครั้นได้ทำการสำเร็จจึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาจากผนวดขึ้นครองราชสมบัติ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อพ.ศ. 2104 ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดินี้เอง ได้ทรงมีพระราชโองการให้เอาสังฆราช วัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษ ฐานฝักใฝ่ในเลิกยามแก่ฝ่ายกบฏพระศรีสิน ในปีพุทธศักราช 2135 พระนเรศวรมหาราช ได้มีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้เข้าใจว่าจะมีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ที่ได้รับชัยชนะจากมหาอุปราชแห่งพม่า จึงได้ชื่อว่าเป็นที่มาของวัดใหญ่ชัยมงคล เจดีย์มงคลอนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงรบชนะ มังกยอชวามหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรี ในครั้งนั้นพม่าได้ยกทัพเข้ามาในพระนเรศวร และสมเด็จพระเอกาทศรส ผู้ซึ่งเป็นพระอนุชาได้นำทัพออกไปทำศึก ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึก ซึ่งคอยระดมยิงปืนเข้าใส่พระและพระคทาจารย์โดยมีเหล่าแม่ทัพนายกอง วิ่งตามพระองค์มาแต่ไม่ทัน พระองค์จึงประกาศด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า พระเจ้าพี่จะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้ เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศในแผ่นดินด้วยเถิด การภายหน้าจะไม่มีกษัตริย์จะได้ทำยุทธหัตถีเช่นนี้อีกแล้ว พระมหาอุปราชของพม่าจึงได้ใส่ช้างออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงใช้พระแสงฟันถูกพระมหาอุปราช คอขาดสะพายแล่ง เมื่อกลับเข้าสู่พระนครแล้ว พระองค์ก็จะลงโทษแก่เหล่าทหาร ที่ตามพระองค์ไปรบทัพครั้งนี้ในการยุทธหัตถี ซึ่งมีกฎระเบียบมากมาย โทษถึงขั้นประหารชีวิต พระสังฆราชพร้อมด้วยพระสงฆ์จำนวน 25 รูป ขอให้พระนเรศวรมหาราช ทรงให้อภัยแล้วยกเว้นโทษประหารแก่เหล่าทหารเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่าพระองค์เปรียบดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแวดล้อมไปด้วยหมู่มาร ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นการประกาศเกียรติยศและพระบารมีความกล้าหาญและความเก่งกาจของพระองค์ ให้ขจรกระจายไปทั่วแคว้น สมเด็จพระนเรศวร จึงได้โปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระทัยของพระองค์ ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น และพระราชทานพระนามว่าเจดีย์มหามงคล
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก สังโฆ ภาคณมกาลันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกโรมาเส ตัสสะ ภะคะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม พุทธปฏิคันหะโตอัจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท
บ่อยนะพระโอลีกตายานีกตา ทำให้เป็นดุจยามก็คือเวลาที่เราจะนึกจะคิดอะไรถ้าเราเจริญสติอยู่ตลอดเวลามันนึกขึ้นได้ในทันทีทันใดมันไม่ลืมนี่เขาเรียกว่าสติเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะต้องฝึกก็คือต้องเจริญตลอดเวลาเรื่องของการฝึกสติก็คือเรื่องของการกำหนดลมหายใจเข้าหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละคุณโยมนะทำอยู่ตลอดเวลา ทำได้ทุกอิริยาบถด้วยนะคุณโยมนอกจากว่าเราจะหลับ ถ้าคนที่มีสติได้ฝึกอยู่บ่อยๆเวลาหลับก็จะ มีความรู้สึกตัวแต่ถ้าคนปกติทั่วไปแล้วหลับก็เป็นหรือสติความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีสติอยู่ในปัจจุบันไม่ประมาท สำคัญมากในสถานการณ์ปัจจุบันโดยเฉพาะเรื่องของเวลาที่เราจะไปไหนมาไหนช่วงนี้7 วันอันตราย
โต ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทัน ตา สังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธ เจนะโสตินังนาสันตุปั Sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā
jāto nābhijānāmi sañcicca
ānubhāvena
catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena
Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ
Sammāsambuddhā
ārakkhatā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ในโอกาสที่จะถึงวันขึ้นปีใหม่ 2565 ขออวยพรให้เพื่อนสมาชิกทุกท่าน มีสุขภาพกายจิตที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีความสุข คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา ตลอดปีตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ